มีการโหวตเล่นๆด้วยต้า
ว่า
ว่าใครหล่อสุดในบรรดานักข่าวเนื่องจากมันรอคือไปทำข่าวตั้งแต่ตอนสิบโมงครึ่ง
รอนั่งรอนักข่าวก็จะแบบ
สิบโมงครึ่งจนถึงประมาณบ่ายสี่บ่ายสี่โมงอ่ะเสร็จอ่ะ มีสี่ล็อตอ่ะเออนะคะก็เหนื่อยเหนื่อยยากอันดับหนึ่งให้พี่อาร์เดอะสตาร์เมื่อวานแบบเป๊ะมากจริงทุกคนแบบเทคะแนนในอันดับสองพี่รุจเดอะสตาร์
อ๋อ เหรอ อ้าว
พี่รุจอ่ะเดี๋ยวเปิดมาพี่รุจให้พี่รุจไม่ได้แต่งหน้าแต่ว่าหล่ออ่ะคือแบบมาสดอ่ะไม่ได้แต่งหน้าเธอ
ไม่เจอพี่รถเลย อืม อ่า หน้าจริงอ่ะเลิศเลิศหน้าใสมา
หน้าจริงอ่ะอ๋อ
กหน้าแบบว่า
พี่รุจอ่ะ
หน้าใสอ่ะ
พี่รุจอ่ะ ก็คือตอนแรกเราให้อันดับหนึ่งว่ะเออแต่แบบว่านักข่าวคนอื่นแบบค้านบอกว่าพี่อาร์ดีกว่าเพราะพี่อาร์แบบเป๊ะอะดูแบบ
เออ พี่อาเป๊ะมาแป้งแน่น
เธอดูไม่ทันเออก็แต่แต่ไม่ได้หนาบางคนหน้าหนาไปหน่อยเออบางคนจะ
มาฮิปฮอปไหมพี่พี่อา
เขาฮิปฮอปแบบเท่ๆอ่ะเข้ามาแบบเซนนักแสดงค่ะอันดับสามก็เป็นใครนะ
อ่า
เดี๋ยวฉันทำอันดับจริงๆนะเนี่ย
น้องฤทธิ์เหรอหรือใครอีก
เออลิศลิศกับกันสูสีกันนะคะแล้วก็มีจูเนียร์มีเนสเนสก็หล่อแต่คนที่พังที่สุดรู้ไหมใคร
ใคร
พี่ไม่อยากบอกเลย
ใครอ่ะ
แอมเดอะสตาร์นางป่วยเธอ
เต้าหู้
เปิดแอมกับเนสให้หน่อยนางป่วยนางไม่สบาย
แอมดิเรไหนไหน
เออผมมัน นี่แอม้
โอ ย
ตาก็บวมด้วยน้องแอมอ่ะ
คงแย่ดูจมูกจมูกแดงไปหมดเลย
เออไม่สบายก็แบบแอบพังสุดเออแต่ดูอย่างเงี้ยได้เนาะ
น่าสงสารมาชุดนักศึกษาเลยหรือเปล่านั่นน่ะ
ไม่ใช่เขาก็ร้องเพลงตลอดอะเพลงเดียวหากินแต่กันตลอดเวลา ไหนนะ
เพลงเพราะติดชาร์ตอยู่
เออ
อืม
โอ้ยตายละอันดับสามคือใครอ่ะนึกไม่ออกแต่อันดับหนึ่งพี่อาร์อันดับสองพี่รุจอันดับสาม น่ะแต่พี่เนสก็ได้อยู่นะอ่ะได้ดูแน่นอนครบถ้วนอ๋อแต่พี่บีพี่บีก็ไม่เท่าไหร่
พี่บี